เออตัวเองบ้านที่ผ่อนยังไม่หมดอ่ะจำนองได้ไหม
บ้านที่ยังผ่อนกับธนาคารใช่ไหมคะ
ใช่
ยังไม่หมดจะมาจำนองกับเราได้ไหม
ใช่
ตามหลักการแล้วทำได้แต่ส่วนมากอ่ะไม่ผ่าน
เพราะ
สวัสดีครับผมก๊อฟคนขายบ้านครับ
สวัสดีค่ะออนคนขายบ้านค่ะ
และตอนนี้เรากำลังอยู่ในช่องของโฉนดแลกเงินกับคนขายบ้าน ช่องที่จะมาพูดคุยเมาส์มอย บอกเล่าบอกต่อ กันแบบ
ไม่มีกั๊ก
ไม่มีกั๊ก คลิปนี้เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องที่ลูกค้าเนี่ยติดจำนองธนาคารแล้วย้ายมาอยู่กับเราเนาะ
อืม
ที่บอกว่าส่วนมากอะทำไม่ได้
เพราะอะไร
คืออย่างนี้ต้องบอกว่าตามหลักเกณฑ์มันทำได้
อ่า
แต่ด้วยความที่ของเราอ่ะไม่ได้เช็คเครดิตบูโร ฉะนั้นอ่ะในการอนุมัติวงเงินของเราอ่ะจะปล่อยอยู่ประมาณสัก 30% ถึง 35% ของมูลค่าทรัพย์จริง
อืม
ซึ่งโดยหลักการของธนาคารอ่ะ ตอนที่เขาไปเข้าธนาคารเขาจะปล่อยวงเงินอยู่ราวๆ 80-90% ของมูลค่าทรัพย์จริง
อื ม
บางครั้งเนี่ยเวลาลูกค้ายังไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะยังผ่อนออกมา ไม่หมดอ่ะ มันก็เลยทำไม่ได้
อ๋อเหมือนวงเงินของลูกค้ายังเยอะมากกว่าที่จะออกมาอยู่กับเราอย่างนี้อืม
คือลง ก็คือวงเงินที่เรา อนุมัติ
อ๋อวงเงินที่เราอนุมัติ
แต่ไม่พอ
ไม่เพียงพอกับปิดธนาคารอ๋อ
ให้ลูกค้าใช่ก็ทำไม่ได้แต่จริงๆอ่ะถ้าเกิดลูกค้ายังพอมีเครดิตอ่ะนะก็
อืม
เราสามารถพาลูกค้ารีไฟแนนซ์ได้ บางทีมากับเราไม่ได้ก็อาจจะต้องเป็น
อ๋ออืมอืมอืม
choice อื่น
อ๋อโอเค
และก็สำหรับคนที่ชื่นชอบข้อมูลของงานจำนองขายฝาก ก็สามารถติดตามเราได้ที่ ช่อง YouTube โฉนดแลกเงินกับคนขายบ้าน เพจโฉนดแลกเงินกับไทยซี่โลนบายคนขายบ้าน
TikTok โฉนดแลกเงินค่ะ
และตอนนี้เราต้องขอลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ